สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์เร่งเสริมขอบอ่างเพิ่มปริมาณการเก็บน้ำอ่างน้ำโจนแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายประทีป บริบูรณ์รัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสุวัฒน์ สมตะ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายธนวัฒน์ เรืองเดช รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการสร้างผนังกั้นน้ำด้วยกระสอบทรายเสริมขอบอ่างเก็บน้ำบ้านน้ำโจน หมู่ 12 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายสหพันธ์ คล้ายสัง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 บ้านย่านซื่อ พร้อมผู้นำหมู่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อย ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาลงแรงช่วยกันร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ นายธนวัฒน์ เรืองเดช รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า โครงการดังกล่าวเป็นโครงการตามนโยบายพัฒนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือโครงการป้องกันน้ำแล้งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชน โดยการเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำด้วยกระสอบทราย เป็นการวางเสริมกระสอบทรายหน้าสปริงเวย์อ่างเก็บน้ำ ตามคำแนะนำของดร.รอยน จิตดอน กรรมการและเลขานุการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งจะเป็นวิธีการที่ใช้เงินน้อยแต่มีประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำ นอกจากนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติอีกด้วย ซึ่งโครงการนี้ใช้กระสอบทราย 3,700 กระสอบ ด้วยเงินงบประมาณ 60,000 บาท หากมีฝนตกลงมาจะสามารถเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นอีก 300,000 ลูกบาศก์เมตร จากเดิมประมาณ 400,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งประชาชนในพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตร อีกทั้งทางไหลของน้ำนี้ยังเป็นเส้นทางน้ำที่ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำคลองบึงที่ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคของชาวเมืองประจวบคีรีขันธ์อีกด้วย นายสหพันธ์ คล้ายสัง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 กล่าวว่า ตนเองเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านได้ไม่นาน และชาวบ้านมีความต้องการให้หางบประมาณมาขุดลอก โดยชาวบ้านในหมู่บ้านได้ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ประมาณ 105 หลังคาเรือน ซึ่งส่วนใหญ่จะนำน้ำไปใช้เพื่อการเกษตร เกี่ยวกับการปลูกผักปลูกพืชต่างๆ ส่วนน้ำอุปโภคบริโภคจะใช้น้ำประปาของหมู่บ้าน ที่ผ่านมาพบปัญหาอุปสรรคปริมาณน้ำในอ่างมีน้อย ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เนื่องจากอ่างเก็บน้ำมีขนาดเล็กและมีตะกอนตื้นเขิน ซึ่งหน่วยงานรัฐไม่มีงบประมาณมาขุดลอก เนื่องจากต้องใช้เงินงบประมาณที่สูง ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อย และกรมชลประทาน จึงได้เดินทางขึ้นมาสำรวจ และมีนโยบายเสริมคันกั้นน้ำสปริงเวย์ตามคำแนะนำของดร.รอยน จิตดอน ด้วยวิธีกั้นน้ำด้วยกระสอบทรายความสูงโดยรวม 75 เซนติเมตร ซึ่งจะสามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ 3.5 แสนลูกบาศก์เมตร ใจจริงก็อยากให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมชลประทานช่วยหางบประมาณมาขุดลอกอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ให้ลึกกว่าเดิม ชาวบ้านจะได้มีน้ำใช้ตลอดช่วงฤดูกาล
ผมนายธนวัฒน์เรืองเดชนะครับรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับมอบหมาย จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านสิทธิชัยสวัสดิ์แสนภายใต้การกำกับของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประทีปบริบูรณ์รัตน์นะครับให้มา ร่วมติดตามการดำเนินการโครงการ ตามนโยบายพัฒนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คือโครงการป้องกันน้ำแล้งนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชน นะครับวันนี้เป็นการดำเนินการโครงการ วางกระสอบทรายหน้า สปริงเวย์หมู่ที่ 12 หรือเรียกว่าบริเวณห้วยน้ำโจรตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับไปและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อย นะครับแล้วก็คณะทำงานร่วมกันวางกระสอบทราย เพื่อ ดำเนินการ ให้เป็นไปตามนโยบายพัฒนาจังหวัดและที่สำคัญก็คือเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ด้วยนะครับ โครงการดังกล่าวนี้เป็นกิจกรรมหนึ่ง นะครับที่ได้รับการสนับสนุนแนวคิดข้อเสนอแนะจากอาจารย์ดร.รอยนจิตดอนนะครับท่านในเมตตา มาให้แนวทางว่าการดำเนินการดังกล่าว ที่สามารถทำได้โดยรวดเร็วและโดยง่ายและโดยใช้งบประมาณน้อย ในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดหนึ่ง นะครับที่ สามารถดำเนินการได้นะครับเราวางกระสอบทรายทั้งหมด 3,700 ลูกนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณไปทั้งหมด 60,000 บาทนะครับถือว่าเป็นงบประมาณที่น้อยแล้วก็ เป็นการป้องกันน้ำไหลลง โดยศูนย์เปล่านะครับเป็นการเสริมคันห้วยน้ำโจร สามารถทำให้เพิ่มปริมาณน้ำได้ 300,000 ลูกบาศก์เมตร นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 400,000 กว่าๆก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าฝนลงมา เราก็สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้เพิ่มขึ้นนะครับน้ำดังกล่าวก็จะไปเป็นประโยชน์ในเรื่องของประชาชนในพื้นที่ที่จะได้ใช้ในน้ำด้านการเกษตรนะครับและส่วนหนึ่งน้ำดังกล่าวนี้ก็เป็นทางน้ำที่ไหลลงสู่ ตามร่องน้ำธรรมชาติเพื่อไปบรรจบอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองบึง นะครับซึ่งอ่างเก็บน้ำคลองบึงก็จะเป็นแหล่งน้ำที่สามารถผลิตน้ำประปาเลี้ยงพี่น้องประชาชนในอำเภอเมือง นะครับโครงการดังกล่าว จึงได้ดำเนินการมาต่อเนื่องและวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่สำเร็จ นะครับต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคณะทำงาน ทุกคนที่มีส่วนร่วมครับ
อ่างเก็บน้ำบ้านน้ำโจร น้ำที่เนี่ยชาวบ้านที่ได้ใช้ก็คือประชาชนในหมู่ของผมนะประมาณ105หลังคาเรือนที่ใช้น้ำ ตรงเนี้ยไปเพื่อการเกษตรครับผมถ้าอุปโภคเป็นน้ำประปาครับ
มันเป็นน้ำประปา
ครับ อันนี้คือน้ำดิบ
น้ำ
เพื่อการเกษตร
ตรงนี้ไม่ได้ไปผลิตน้ำประปาหรอก
ไม่ใช่ครับ
แห้ง
คือ ปริมาณน้ำในเขื่อนมันน้อยครับน้ำไม่พอใช้ครับ
ที่ไม่พอเพราะว่ามันเก็บได้น้อยและ
ใช่ครับอ่างมันเล็กครับแล้วก็
มันทำให้แห้งเร็ว
มันไม่เพียงพอกับเกษตรกรที่ใช้ครับ ก็เลยมีด็อกเตอร์ ลอยยนต์จิตดอน เป็น แล้วก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ แล้วก็ชลประทานจังหวัดได้ขึ้นมาสำรวจ มาเห็นความเดือดร้อนของประชาชนว่าน้ำเพื่อการเกษตรไม่พอใช้ครับ ก็เลยมีแนวคิด เสริมคันสปริงเวย์ คือพอเสริมไปแล้วเนี่ย50 เซนติเมตรมันจะมี กักเก็บน้ำได้ประมาณ 350,000 ลูกบาศก์เมตร
สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเทิดพระเกียรติ 93 พรรษาพระพันปีหลวงค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินร่วมกับศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวหิน จัดงานวันแม่แห่งชาติที่ชั้น 3 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มอบประกาศนียบัตรและมีกิจกรรมให้นักเรียนเข้าร่วม โดยนางสุรีพรยิ่งวรากุล ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดกรวยถวายราชสักการะและกล่าวถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมเปิดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีดร.วิรัตน์ มณีพฤกษ์ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน นางวรรณา วงศ์ชมศิลป์ นางจรัญญา เสงี่ยมพันธ์สิริ พร้อมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน และนางสาววรวรรณ จิตนิยม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวหิน และเจ้าหน้าที่ร่วมต้อนรับ ได้รับการสนับสนุนสถานที่จัดงานจากนายเศรษฐศักดิ์ ลาทอง ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน มีนางยุวนิช สอนศิลป์ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม บรรยากาศภายในงานศูนย์การศึกษานอกระบบอำเภอหัวหิน ได้จัดนิทรรศการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมต้นดอกรักบอกรักแม่ พวงมาลัยรักแม่และกระเป๋ารักแม่ นอกจากนี้จัดให้มีชุดการแสดงเทิดพระเกียรติจากสถานศึกษาต่างๆ เริ่มที่ชุดการแสดงรำถวายพระพรจากโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ ชุดการแสดงยอพระเกียรติทูลพระขวัญถวายองค์พระพันปีหลวง ชุดการแสดงฟ้อนซอถวายพระพรจากโรงเรียนหัวหิน นอกจากนี้จัดให้มีการแข่งขันส้มตำแม่ลูก และต่อด้วยชุดการแสดงรำฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองจากโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ ชุดการแสดงกินรีร่อนจากโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ และชุดการแสดงรำสีนวลออกอาหนู โรงเรียนหัวหิน ปิดท้ายด้วยพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษาและผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรม วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นับได้ว่าเป็นบุญของชาติและประชาชนชาวไทยที่มีพระองค์ท่าน ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะแห่งรัตนารีโดยแท้ พระองค์มิได้ทรงเป็นพระบรมราชินีที่มีพระสิริโฉมเป็นเลิศเท่านั้น หากแต่ยังทรงพระปรีชาเชี่ยวชาญในกิจการต่างๆ ซึ่งปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนโดยตลอด พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรยิ่งใหญ่เหลือคณานับ เราทุกคนจึงควรแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ด้วยการตั้งมั่นในความดี มีความสมัครสมานสามัคคี กระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์เปิดกอล์ฟกระชับมิตรรายได้จัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้กับอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดกอล์ฟกระชับมิตรธุรกิจเมือง เป็นการแข่งขันกอล์ฟระหว่างทีมภาครัฐและภาคธุรกิจของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อหารายได้มอบสมทบทุนจัดสร้างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระบบ AI ให้กับอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายสราวุธ ลิ้มอรุณรักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประสูติ หอมบันเทิง นายอำเภอหัวหิน นายแก้ว คงวงศ์ นายอำเภอชะอำ พันตำรวจเอกกัมปนาท นาวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน นายสุวิทย์ เหรียญรุ่งเรือง นายกสมาคมกีฬากอล์ฟประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายวราวุฒิพยัคฆพงศ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านาวากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายชุมพลโชคสุชาติ ดร.รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์ ตัวแทนทีมนักธุรกิจและนักกีฬากอล์ฟจำนวน 60 คนเข้าร่วมการแข่งขัน นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนกล่าวว่า การแข่งขันกอล์ฟในวันนี้เป็นกิจกรรมการกุศลของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ให้ภาครัฐราชการร่วมกับภาคเอกชนได้หารือกัน เพื่อที่จะให้เกิดกิจกรรมการกุศล ตอนนี้ทางอุทยานวิทยาศาสตร์นาวากอยังขาดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยที่ดี ที่จะไปใช้กับเรื่องของการเรียนการสอน AI นักเรียนที่เข้ามาในค่ายทั่วประเทศปีหนึ่งก็ถึง 500,000 คน เรายังขาดคอมพิวเตอร์ที่จะใช้ ก็เลยเกิดการคิดร่วมกัน ถ้างั้นเรามาจัดแข่งขันกอล์ฟธุรกิจเมืองร่วมกันในสนามกอล์ฟหลวงหัวหินที่นี่ ทางจังหวัดมีนโยบายที่จะส่งเสริมการศึกษาให้กับนักเรียนเยาวชนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมก็พยายามที่จะสร้างห้องเรียนเสริมการเช่นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ AI ที่อุทยานวิทยาศาสตร์นาวากอ ซึ่งจะส่งมอบกันในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ ซึ่งเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะทำ และอีก 9 ห้องก็จะเป็นห้องส่งเสริมการศึกษาเกษตรอัจฉริยะ เป็นห้องเรียนเรื่องของการเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีใช้โซล่าใช้โรงเรือนเข้ามาในการที่จะทำการเพาะปลูกพืชผักที่เป็นประโยชน์หรือผลไม้ที่พอจะมีมูลค่า มีโรงเรียนที่สมัครเข้ามาขอรับโครงการนี้ 71 โรงเรียน เราก็ได้ตั้งงบประมาณที่จะส่งเสริมถึง 15 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะส่งเสริมในปีที่ 14 แต่ว่าก็จะมีโมเดลไปตั้งไว้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ว่ากอ ให้เห็นก่อนว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะมีการส่งมอบห้องเรียนที่เป็นโมเดลตัวอย่างวันที่ 18 สิงหาคมเช่นเดียวกัน และอีก 8 ห้องก็จะเป็นห้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ห้องเรียนลูกเสือเนตรนารี ซึ่งจะเป็นห้องเรียนที่จะสอนเรื่องของแผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟไหม้ ว่าจะดูแลป้องกันตัวอย่างไร สอนเรื่องของความปลอดภัยและในสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ภัยการสู้รบสงคราม นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าเขาจะต้องหลบภัยอยู่ที่ไหนเป็นต้น และห้องเรียนที่เกี่ยวข้องอีกก็จะเป็นห้องเรียนของศิลปะดนตรีดุริยางค์ อันนี้เราก็ไปทำไปแล้วที่โรงเรียนอนุบาลทับสแก มีห้องเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ภาษาที่เราต้องใช้ในการที่จะเป็นมัคคุเทศก์ท่องเที่ยวในระดับเยาวชนได้ มีห้องเรียนหลายเรื่องทั้งหมด 10 ห้องเรียนที่จะส่งเสริมต่อไปในช่วงถัดๆไปนี้ ก็จะสำเร็จในช่วงกันยายนทั้งหมดทั้ง 10 ห้องเรียน
ทางจังหวัดมีนโยบายที่จะส่งเสริมการศึกษา ให้กับนักเรียนเยาวชนของจังหวัดประจวบเนี่ยซึ่งเราเนี่ยไม่มีมหาวิทยาลัย เราจะต้องไปพึ่งพา มหาวิทยาลัยทั้งที่เพชรบุรีและก็ที่ จังหวัดต่างๆนักเรียนศึกษาแล้ว ขาด องค์ความรู้นะที่สำคัญที่จำเป็น เพราะงั้น ในโอกาสที่ผมมาเป็นผู้ว่าจังหวัดก็พยายามที่จะสร้างห้องเรียนเสริมการศึกษาเช่นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ AI ที่จะทำที่อุทยานวิทยาศาสตร์ที่ว่าพอซึ่งจะส่งมอบไปในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ซึ่งเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อยากจะทำและอีก 9 ห้องก็เช่นเดียวกันนะครับอีก 9 ห้องก็จะเป็นห้องส่งเสริมการศึกษาเกษตรโยธินอัจฉริยะ นะครับอันนี้ก็เป็นห้องเรียนที่เรื่องของการเกษตรที่ใช้ เทคโนโลยี ใช้โซล่าใช้โรงเรือนเข้ามา ในการที่จะทำการเพาะปลูกพืชผักนะฮะ ที่เป็นประโยชน์หรือผลไม้นะที่พอจะมีมูลค่านะครับ แล้วก็มีโรงเรียนที่สมัครเข้ามาแล้วที่จะขอรับ โครงการนี้นะฮะถึง 71 โรงเรียนแล้วนะครับแล้วก็ได้ตั้งงบประมาณที่จะส่งเสริมถึง 15 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะส่งเสริมในปี 70 แต่ว่าก็จะมีโมเดลไปตั้งไว้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ที่ว่าพอให้เห็นก่อนว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีการส่งมอบห้องเรียนที่เป็นโมเดลตัวอย่างเนี่ยนะ ก็วันที่ 18 สิงหาคมเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็และอีก 8 ห้องนะฮะก็จะเป็นห้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยห้องเรียนลูกเสือ เนตรนารีนะซึ่งจะเป็นห้องเรียนที่จะสอนเรื่องของ แผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟไหม้จะดูแลป้องกันตัวยังไงนะเราไม่ได้สอนเรื่องเชือกนะไอ้แค่ครูก็สอนนะครับเราสอนที่จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่จะ เรียกว่า survive ตัวเองให้ได้นะตัวรอด ในสถานการณ์ต่างๆหรือแม้แต่ภัยในการสู้รบสงครามที่มีขึ้น นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าเขาจะต้องไปหลบภัยที่ไหนอย่างไรเป็นต้น และห้องเรียนที่ เกี่ยวข้องอีกก็จะเป็นห้องเรียนของศิลปะดนตรีดุริยางค์อันนี้เราก็ไปทำไปแล้วนะครับที่โรงเรียนอนุบาลทับสแกนะครับอันนี้ ท่านอาจารย์ทวีก็ไปช่วย ที่จะ ทำให้ห้องเรียนได้เห็นผลเร็วแล้วอีกหลายห้องที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ห้องเรียนของภาษานะครับห้องเรียน เกี่ยวกับภาษาอังกฤษภาษาที่เราต้องใช้กันในการที่จะเป็นมัคคุเทศก์ท่องเที่ยวนะครับให้กับเยาวชนได้ใช้ เป็นห้องเรียนเกี่ยวกับ จำไม่ได้อีกหลายเรื่องในหลายห้องทั้งหมด10 ห้องเรียน นะครับที่จะส่งเสริมต่อไป ในช่วงถัดไปนี้ครับ ซึ่งก็จะสำเร็จในช่วงกันยายนนี้ทั้งหมดทั้ง10 ห้องเรียน ครับ
กิจกรรมประกวดและค้นหาสุดยอดนักสร้างสรรค์เครื่องดื่มค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ ตำบลคลองวาฬ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสมชาย ทิพย์ประเสริฐ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ จัดกิจกรรมประกวดและค้นหาสุดยอดนักสร้างสรรค์เครื่องดื่ม หลักสูตรการเรียนการสอนในประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว กลุ่มอาชีพการโรงแรม โดยมีการบูรณาการเรียนรู้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาร่วมถ่ายทอดความรู้และทักษะเชิงวิชาชีพให้แก่นักเรียน โดยได้รับเกียรติจากหลายหน่วยงานรัฐเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยบริเวณภายในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดให้มีการแสดงโชว์ความสามารถของน้องนักศึกษา ในการใช้อุปกรณ์ขวดน้ำและแก้วเชค นำมาแสดงโชว์ลีลาการวาดลวดลายหวาดเสียวบนเวทีการแสดงไปตามสเต็ป เรียกเสียงปรบมือจากผู้ชมดังสนั่นหวั่นไหว ซึ่งการแสดงโชว์นี้เป็นหนึ่งในหลักสูตรขั้นเทพที่อาจหาชมได้ยาก โดยเฉพาะลีลาของอาจารย์ผู้ฝึกสอน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพด้านมิกโซโลจี รางวัลอันดับ 4 ของโลกจากการแข่งขัน World Championship มาร่วมโชว์ลีลาค็อกเทลเชค ร่วมกับน้องนักเรียนเพื่อถ่ายทอดความรู้และทักษะเชิงวิชาชีพให้นักเรียนและแขกรับเชิญชมลีลาค็อกเทลเชค เรียกน้ำย่อยก่อนจะเข้าสู่การประกวดเพื่อค้นหาสุดยอดนักสร้างสรรค์เครื่องดื่ม ให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพด้านการรังสรรค์เครื่องดื่มนวัตกรรมแบบต่างๆ เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของน้องนักเรียนก่อนจบหลักสูตร เพื่อนำไปต่อยอดองค์ความรู้ด้านธุรกิจบริการและเชื่อมโยงภาคการศึกษากับภาคอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการยกระดับความน่าสนใจของกิจกรรมให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ในการผลักดันเยาวชนผู้สนใจเรียนรู้ให้มีทักษะความคิดสร้างสรรค์ต่อการเป็นมืออาชีพ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อการพัฒนาทักษะอาชีพดังกล่าวต่อเยาวชนไทยในอนาคตต่อไป นายสมชายทิพย์ประเสริฐผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า เป้าหมายการเปิดสอนในหลักสูตรนี้ เนื่องจากนักเรียนมีความสนใจอาชีพบาร์เทนเดอร์การโรงแรมและการท่องเที่ยว หลังทราบว่ารุ่นพี่ที่จบหลักสูตรนี้ไปก่อนหน้านำไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวหลายหมื่นบาทต่อเดือน ทางวิทยาลัยจึงพยายามแสวงหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาสอนให้นักเรียนได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติได้จริงเมื่อจบออกไป และมีโอกาสได้นำนักศึกษาในสายวิชาดังกล่าว ไปศึกษาดูงานการโรงแรมในสถานที่ต่างๆ เมื่อเขาเห็นรุ่นพี่ทำงานในสายอาชีพนี้ได้จริง จึงเกิดแรงบันดาลใจ เราจึงแสวงหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาเสริมทักษะการเรียนการสอน โดยเน้นปฏิบัติจริง เพื่อต่อยอดในหลักสูตรภาควิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกลุ่มอาชีพการโรงแรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เมื่อจบออกไปจะได้นำความรู้ไปต่อยอดในการเลือกประกอบอาชีพในสายวิชาชีพที่ตนชอบ เพื่อนำไปสร้างรายได้ให้กับตนเองได้จริง
เป้าหมายของเราคือเมื่อเด็กเรียนแล้วเนี่ยเด็กจะต้องมีงานทำต้องได้งานทำเพราะฉะนั้น การที่เราสอนอยู่แต่ในห้องเรียนอย่างเดียวเด็กก็มานั่งเรียนก็จะเบื่อ เราก็พยายามค้นหาแสวงหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ตอบโจทย์เพื่อมาสอนให้เด็กแล้วได้ชีวิตจริงในการทำงานจริงๆเราพานักศึกษาไปศึกษาดูงานตามโรงแรม5ดาวเช่นโรงแรมโนวาเทล โรงแรมในเครือสิริในกรุงเทพที่เป็นโรงแรม5ดาวซึ่งเด็กเขาก็จะไปเห็นบรรยากาศเห็นพนักงานในโรงแรมทำงานกันในตำแหน่งหน้าที่ทั้งเชฟทั้งบาร์เทนเดอร์ทั้งอะไรทั้งหลายถ้ามีเด็กสนใจเราก็เลยไปแสวงหาไปหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมเสริมจากหลักสูตรที่มีอยู่ให้เด็กได้เรียนรู้ชีวิตจริงการทำงานจริงจากผู้ที่เคยทำงานจริงประสบการณ์จริงจาก ที่เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วมาถ่ายทอดให้เด็กสร้างแรงบันดาลใจ ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นซึ่งรุ่นที่ผ่านมา ที่จบไปพอผ่านคอร์สพวกนี้ เขาได้ไปทำงานจริงแล้วเขามีรายได้เดือนหลายหมื่นซึ่งเขาก็กลับมาบอกต่อรุ่นน้องทำให้รุ่นน้องมีความสนใจแล้วก็พอครูพอหลังทางวิทยาลัยจัดอย่างเงี้ยทุกคน happy มีความสุขซึ่งเราไม่ต้องบังคับเด็กเลย ก็คือพอเราบอกว่าเราเชิญวิทยากรมาอย่างนี้อย่างนี้เด็กทุกคนแห่สมัครเข้าเรียนทั้งหมดเลยและพร้อมที่จะเข้าจากการเรียนการรู้โดยที่ไม่ต้องบังคับ พอจบชั่วโมงเพราะที่จริงเวลาเรียนก็จะเรียนแค่ในช่วงเวลาเช้าถึงเย็นพอหลังจากเรียนปุ๊บเด็กเขาก็จะต้องไปซ้อมของเขาต่อ ในวิทยาลัยเราเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะเริ่มงานวันนี้ทุกคนเขาก็จะไปฝึกซ้อมเองโดยที่เราไม่ต้องบังคับเราก็แค่มาเดินดูให้กำลังใจเฉยๆซึ่งเป็นอะไรที่นี่แหละคือหัวใจของการเรียนที่มีความสุขคือเจตนาของเราเราต้องการให้ว่าเด็กมาโรงเรียนเด็กเข้าเรียนเรียนยังไงเรียนอย่างมีความสุขเรียนในสิ่งที่เขาต้องการเรียนสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆและเขาเอาไปต่อยอดในอาชีพในหน้าที่การงานของเขาได้
เกิดเหตุรถไฟรถด่วนพิเศษตกรางที่กุยบุรีค่ะ เมื่อเวลา 5:20 น.วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ร้อยตำรวจโทเกรียงไกร รัตนาวศรี พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถไฟตกรางมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก จึงไปตรวจสอบพร้อมด้วยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากสถานีรถไฟกุยบุรีประมาณ 100 เมตร พบรถไฟขบวนที่ 38/46 สุไหงโกลก ปาดังเบซา กรุงเทพอภิวัฒน์ จอดที่สถานีโดยมีตู้โดยสารเป็นตู้นอนปรับอากาศ 3 ตู้ท้ายขบวน 46 ตกจากรางและหลุดจากขบวนที่ 38 ได้รับความเสียหาย มีผู้โดยสารบาดเจ็บจำนวนมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบนำส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลกุยบุรี สำหรับขบวนที่ 38 ไม่ได้รับความเสียหาย ได้เดินทางต่อไปยังสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ต่อมานายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนายอารามยานแก้วนายอำเภอกุยบุรี พันตำรวจเอกวรวัฒน์แคมป์วงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุยบุรีพร้อมด้วยนายธนวัฒน์เรืองเดชรักษาการตำแหน่งป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุและเดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลกุยบุรีโดยพบว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยรวม10รายและนอนพักดูอาการ1รายสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมากับโบกี้ที่ตกรางจำนวน 95 คน การรถไฟได้จัดรถบัสจำนวน 3 คันนำส่งตามรายทางที่เป็นจุดหมายสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บที่อยู่โรงพยาบาลกุยบุรี 1 นางนินแก้วคงอิน 2 นางสาวทิพย์สุดาแก้วคงอิน 3 เด็กหญิงปาริตานุ่มร่ม 4 นางสาวจารินีคุณชน 5 นางสาวการดาทวีสุข 6 นางสาวไพรินนกแก้ว 7 นางผานิชคงนก 8 นายหลินเซียนฟงชาวมาเลเซีย 9 นางสาวสิทธบงกรรุจิระยันยง 10 นางสาวเยาวนาถมังคะสำหรับรถไฟดังกล่าวเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38/46 ออกเดินทางจากสุไหงโกลก ปาดังเบซา กรุงเทพอภิวัฒน์เวลา 14:15 น.วันที่ 8 สิงหาคม ถึงปลายทางเวลา 8:30 น.วันที่ 9 สิงหาคม ขบวนที่ 38 มี 9 โบกี้ ขบวนที่ 46 มี 3 โบกี้ ขบวนที่ตกรางเป็นขบวนที่ 38 จำนวน 1 โบกี้ และ 46 จำนวน 2 โบกี้ เป็นโบกี้นอนปรับอากาศชั้น 2 ขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างกลการรถไฟกำลังนำเครื่องจักรกลหนักจากสถานีบางซื่อเดินทางมากู้ซากโบกี้นำกลับกทม.สำหรับสาเหตุการตกรางต้องรอให้เจ้าหน้าที่การรถไฟตรวจโดยละเอียดและหาสาเหตุที่จริงต่อไป
ก็มีรถบัส ของทาง ขนส่งจังหวัดนะครับ ก็ได้มารับผู้โดยสารทั้งหมดไป ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการส่ง ผู้โดยสารที่เหลืออยู่ที่ตกค้างอยู่ ใน3ขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ออกไปขบวนหนึ่งแล้วนะครับ ขบวนแรกก็ไปที่ กรุงเทพมหานคร ผู้เจ็บที่อยู่โรงพยาบาล9คนเนี่ยก็ออกมาได้4คนแล้วนะ
รถบัสนี่
ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับ
รถบัสนี่นำไปส่งกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีกรุงเทพมีราชบุรีเพชรบุรี บ้านโป่งนะครับมีทั้งหมดเนี่ย4จุดด้วยกัน
เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรหนักหนักมากใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับไม่มีครับ ตอนนี้ทางผู้บาดเจ็บก็ส่วนใหญ่นะก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว4คนตอนนี้เหลือที่โรงพยาบาลเพียง5คนครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง4เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ